ครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ของขวัญคนละหนึ่งชิ้นสำหรับต่อหนึ่งคำถาม ถามกันได้ นะเมื่อเข้ามากันแล้ว เข้ามากันแล้วก็ถามกันได้นะเออ ส่งของขวัญแล้วก็ถามได้นะเข้ามากันเลยเร็วเข้าคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ ของขวัญคนละหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถาม เอาเร็วเวลามีไม่มากนะเข้ารอบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ออก นะเจ้าทั้งหลายนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ นะสวัสดีนะครับทุกท่านนะขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้มจัดมาแล้วก็ถามได้เลยพิมพ์ชื่อแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวจะดูให้นะ นะดูให้คนละหนึ่งคำถามปูจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานไหมคะนานไหมไพ่บอกมีโอกาสได้เปลี่ยนงานครับถ้าคิดจะเปลี่ยนนะ ไพ่ผมดูแค่รายสามวันนะครับ นะ ก็น่าจะเป็นช่วงถ้าเป็นรายสามวันนี้นะไปหางานใหม่รีบหาสักทันนะอาทิตย์หน้าเนี่ย อาทิตย์เนี้ยนะ นะเข้ามากันนะผมดูแค่รายสามวันนะครับภายในสามวันนี้มันก็มีเกณฑ์ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะ เร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น จัดของขวัญเข้ามา เร็วเซ่ เข้ามาแป๊บหนึ่งนะไม่นานนะ นะไม่นาน คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วนะตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามขอของขวัญนะครับเป็นแบบหัวใจส้มแบบคุณปูนะครับนะ นะคุณปูให้ของขวัญเป็นหัวใจส้มนะขอแบบหัวใจส้มนะครับแล้วเดี๋ยวจะตอบให้ นะขอหัวใจส้มขอดอกกุหลาบนะจัดมาครับ เร็วนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะจัดของขวัญเข้ามานะ เดี๋ยวจะดูให้นะคนละหนึ่งคำถามต่อหนึ่งของขวัญนะคุณปูได้มาแล้วให้มาแล้วหัวใจส้มนะครับเพราะฉะนั้นก็นะจัดดอกกุหลาบจัดหัวใจส้มแล้วกันนะ ผมจะดูเฉพาะกติกาผมดูเฉพาะคนส่งของขวัญนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่นี่ผมก็จะบอกให้สวดพระคาถาเงินล้านในการแก้ดวงเสริมราศีนะ ให้ลองสวดพระคาถาเงินล้านแล้วกันนะครับนะถ้าถ้าเกิดว่าจะให้ดูให้แก้นะเพราะว่าดวงทุกคนเนี่ยสามารถแก้ได้เองแต่แค่เพียงว่าจะแก้หรือไม่แก้นั้นขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนนะครับนะ ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มนะครับถามได้เลยครับนะ นะอ่ะถามกันเข้ามา สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญญ